สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังนะคะ นี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะคะ จะใช้แบบที่มีลวดลายในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว70 เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งค่ะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่2 เซนติเมตรนะคะ1เส้น ติดด้วยเทปกาว2หน้านะคะ ที่ทำเป็นเกสรด้านในในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะเอาด้านที่มีลายนะคะ ไว้ด้านในนะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา แบบนี้นะ สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่4นะ กดตรงรอยพับนะคะ สอดเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน4แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน8นะคะลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือนะคะ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วเราก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดกดจับจับให้กระชับ ก็จะได้เป็นฐาน8แล้วนะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาแบบนี้นะ ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบนนะคะ แล้วก็มีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนนะคะ วางลงมาก่อน เส้นที่2สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วเราก็จะปล่อยริบบิ้นออกมาในลักษณะนี้นะคะ เส้นที่3ค่ะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ เส้นที่4ค่ะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ แล้วดึงลงมาได้แบบนี้นะ แล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ เราจะมีริบบิ้นออกทุกช่องเลยนะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะติดด้วยริบบิ้นนี้นะคะ ที่เราตัดไว้นี่นะ แกะเทปกาวสองหน้าออกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ติดลงไปตรงกลางเลย นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมานับข้าม3เส้นนะคะ แล้วก็พาดนะ ดีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะ 1 2 3 จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะ ต่อเลย 1 2 3 จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ 1 2 3 จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะ ต่อเลย 1 2 3 จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา ต่อเลยนะคะ 1 2 3 จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นแล้วนะ จะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะ ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ เส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้ เส้นที่2ค่ะ จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันนะ เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ในแบบนี้นะ เส้นที่3จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันเลย เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ จะได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นนะ นี่นะคะ 1 2 3 แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะจับให้กระชับเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะพอกระชับแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าเร็วยังไงก็กดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะนี่นะคะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับเอียงไปด้านหลังแบบนี้นะคะดูใหม่นะคะจับริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะตรงตัวดอกเลย นี่นะให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับเอียงไปด้านหลังในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นถัดจากเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างค่อยๆดึงลงมา ได้แบบนี้นะคะ นี่นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8กลีบ8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เส้นที่8แล้วนะคะจับริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังแล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ นี่นะ ถัดจากเส้นของเขานะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ในแบบนี้นะคะเราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งทั้ง8กลีบ8เส้นเลย นี่นะคะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ1 2 3แบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลย แบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกเมเปิลสวยๆแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ